โอเคครับผมวันนี้ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะผม อยู่ผมจอนจอนดิเฟอร์ ก็ช่วงนี้สถานการณ์ในกรุงเทพก็ไม่ค่อยจะดีครับผม โรคระบาดเยอะ หลายคนก็แห่กลับบ้านกันหมดแล้วนะ นี่ผมก็เพิ่งจะได้กลับนะผม ก็ช่วงนี้คนติดเชื้อพุ่งขึ้น เกินครึ่งพันไปแล้ว ก็ ก็ฝากเพื่อนๆ ทุกคนก็ช่วยดูแลตัวเองครับผมไปไหนก็ ใส่แมสใส่ผ้าปิดปากก็พกเจลล้างมือด้วยครับผม อย่างน้อยเราก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อนเนี่ยเราไม่รู้ไงว่าใครเป็นอะไรบ้าง ช่วงนี้เจลล้างมือก็หายากครับผมล่าสุดก็มีเพื่อนเพิ่งไปซื้อเจลล้างมือมาผมซื้อมาเจ็ดสิบบาทหลอดแค่เนี้ย ตอนแรกเออแพงก็ยังดีวะยังดีกว่าไม่ได้มีของ ที่ไหนได้แม่งของปลอมชิบหาย อ๋อที่ดูมาใน ข่าวในอะไรผมถ้า เจลล้างมือถ้าเป็นของจริง ให้ลองหยดกับใบเสร็จนะผมใบเสร็จเซเว่นใบเสร็จอะไรก็ได้ แล้วตัวหนังสือมันจะหายแต่ทีนี้มันลองแล้วไง หยดใส่ใบเสร็จแม่งเอ้ยตัวหนังสือแม่งก็ไม่หาย เชื่อหยดน้ำใส่โห มันแบบ มันน่าหงุดหงิดตรงเนี้ยเออสถานการณ์นี้เออแม่งยังหลอกกันได้นะเว้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมว่า สถานการณ์นี้เขาจะหวังผลประโยชน์อะไรกันนักหนานะ ก็ล้างมือบ่อยล้างสบู่อะไรเงี้ยเออยัง ยังดีกว่าผมดีกว่ามาเจอเจลล้างมือปลอมโอ้โหมันแบบ มันเสียความรู้สึกอะจริง ก็เพื่อนๆถ้าแบบ ไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าออกจากบ้านนะผม อยู่บ้านดีกว่าปลอดภัยสุด ถ้ามีเหตุจำเป็นต้องออกจริงๆแบบเออไปซื้อของกินซื้ออาหารเนี่ย ก็ใส่แมสใส่ ผ้าปิดปากครับผม แมสแมสธรรมดานี่หายากก็แมสผ้าก็ ใส่แมสผ้าไปก่อนก็ได้มันก็พอช่วยได้แหละ โหหลบฝาท่อกู แล้วการเลือกผ้าเนี่ยสำคัญนะผม บางคนเอาผ้าฝ้ายผ้าอะไรอ่ะมันกันน้ำไม่ได้นะ เพราะสมมติถ้าเราเอาผ้าฝ้ายมาทำถึงสามชั้นอย่างเนี้ย มีคนไอคนจามเศษน้ำลายมันก็ซึม ซึมเข้าเราหมดนะผม เห็นเขาบอกแนะนำเป็นผ้ามัดลินอะไรสักอย่างเนี่ยอย่างนั้นเออแค่สองชั้นมันยังพอกันน้ำได้หน่อยอ่ะ ก็เลือกเลือกเอาครับผม หาของดีๆ เอาช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองครับผมแต่ละคน แล้วอย่างอุ๊ย แล้วอย่างพูดถึงเนี่ยเรา สมมติเราจะขับมอเตอร์ไซค์ชาวสองล้อชาวไบเกอร์อย่างเราเนี่ยอ่ะ จะมีแบบ จะมีวิธีป้องกันตัวเองไงผมเพราะเราขับรถเนี่ยเราไม่เหมือนพวกรถกระบะรถยนต์อะไรพวกนี้ไง เราขับรถเราโดนลมเรา โดนมลภาวะเต็มๆครับผม บางทีคันข้างๆอ่ะเป็นอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน อันนี้ความคิดส่วนตัวนะแบบวิธีป้องกันเวลาเราขับรถนะครับผม เพื่อแบบป้องกันเออป้องกันแบบใครมัน ดันพะเลนถมลายมาเงี้ยไม่ให้มันเข้าหน้าเราอ่ะอ่ะ อย่างน้อยเราขับมอเตอร์ไซค์เราใส่แมสไว้ก่อนเลยผมอันดับแรกอ่ะมันยังกันได้อ่ะ ทางที่ดีนะถ้าให้ผมแนะนำนะความคิดส่วนตัวนะไม่ได้มีอ้างอิงหลักการอะไรหรอก ใส่แมสเสร็จเราหาหมวกกันน็อกอ่ะเราใส่หมวกกันน็อกเต็มใบอ่ะ แล้วเราปิดชิวอ่ะอันเนี้ยป้องกันน้ำลายได้ ไม่ร้อยก็เกือบร้อยครับผม ของที่เราใส่หมวกครึ่งใบแล้วเราปิดแมสใช่ไหม บางทีลมมันแรงแมสปลิว เชื้อมันก็เข้าทางตาได้ครับผม ถ้าเราใส่หมวกเต็มใบเนี้ยเราปิดแมสเนี้ยอ่ะ อย่างน้อยถ้ามีคนถมถมน้ำลายมาอ่ะ ไอชิวเรามันก็ยังกันให้ได้นะ อย่างน้อยข้าวน้ำลายน้ำมูกใครเขาจามมามันก็โดนชิวก่อนที่จะโดนใบหน้าเราผม ก็พยายามอย่า ขับรถก็ปิดชิวไว้ผมพยายามอย่าเปิด ก็อย่างที่บอกอันดับแรกผมก็ใส่แมสแล้วก็ใส่หมวกเต็มใบใช่ไหมต่อไปก็หาเสื้อคลุมแขนยาวกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบมาใส่ผมถ้าทางที่ดีก็ ถ้าใส่ถุงมือด้วยยิ่งดีเลย เพราะอย่างน้อยถ้ามีคนถ่มน้ำลายหรือมีเชื้อโรคอะไรเงี้ยมันก็ จะไม่โดนผิวหนังเราโดยตรงใช่ไหม มันก็ยังโดนเสื้อผ้าเราก่อน เพราะยังไงเสื้อผ้าเราเราก็ต้องถอดซักอยู่แล้วผม เพราะถ้าโดนผิวเราขึ้นมาเนี่ยบางคนถึงบ้านแบบเราก็ไม่ได้ทันล้างแขนล้างอะไรอะ ถึงบ้านแล้วถอดเสื้อโยนใส่ตะกร้าแล้วก็ นอนเอาแขนป้ายหูป้ายตาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ติดได้ครับผม ทีนี้ก็ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุด เอ้ยผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะ พอดียังไม่ได้มีเลยผมเดี๋ยวค่อยหาซื้อถุงมือมาใส่มา เพราะสถานการณ์ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงครับผม ในกรุงเทพก็เงียบเหงาแล้ว คนก็ต่างออกต่างจังหวัดหมดครับผม อย่างตอนนี้ผมใส่แมสอะไรวะ สั่งแมสผ้ามาครับผม แล้วแบบแม่งผืนโคตรเล็กอะ ใส่ที่แม่งโอ้โหหายใจจะไม่ออก ทีนี้ใส่แมสเสร็จใช่ไหมมาใส่หมวก เอาตรงๆแม่งก็อึดอัดนะ หายใจลำบาก แต่มันก็ต้องใส่ครับผม ป้องกันตัวเองไว้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวค่อยหาแมสผ้าที่ใหญ่กว่านี้หน่อยโอ้โห สั่งมาไม่คิดว่าแม่งจะให้ผืนเล็กขนาดนี้ อย่างแน่นอะ ก็ประมาณนี้ผมมาแนะนำโอ้โหรถอะไรวะเนี่ย มาแนะนำวิธีป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า คร่าวๆสำหรับชาวไบเกอร์ครับผมชาวสองร้อยอย่างเราเนี่ย ก็อย่างแรกก็ใส่แมส ใส่แมสแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบก็พยายามปิดชิลอย่าเปิดชิลครับผม แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวถุงมือกางเกงขายาว รองเท้าผ้าใบพื้นฐานอยู่แล้ว มันป้องกันตัวเองได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังดีกว่าไม่ป้องกันนะผม ก็สำหรับวิดีโอผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็ ฝากเพื่อนๆทุกคนก็รักษาสุขภาพดูแลตัวเองดีๆนะครับผม ขอให้ ปลอดภัยกันทุกคนนะครับผมช่วงนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย